หนอยิ้มลูก พาพ่อไปซื้อโทรศัพท์หน่อยดิ ได้ปะ โทรศัพท์พ่อพังอ่ะ มันลวนลวนลวนจอดับดับหายหายอ่ะ หาเรื่องเปลี่ยนอ่ะ จริงๆมันไม่พังหรอก ปะนะปะไปกัน
ที่คน ที่คน แต่อย่างไอ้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 เจ๊มันมีเตือนแต่แม่มันตั้งแม่มันแม่มันมีลูกแฝดนะยัง มันยังออกมาเป็นแต่แต่แต่ก็ไม่ได้ลูกแฝด
อืม
อยู่ที่สปีชีส์ แต่ถ้าทำมาได้แน่
ถ้าเราเป็นคนเดียวก็ ไม่รู้แหละว่า ไอ้แก้มลูกแม่กิฟหรือว่าไอ้แฟ้มลูกแม่ฟ้าแย่งกันเอาเอง ส่วนไอ้ยิ้มเดี๋ยวพ่อจัดการให้ เพราะมันโตแล้วไง <laughs> เลี้ยงง่าย ยิ้มต้องลูกพ่อแยมเท่านั้น ยอมใส่พ่อหน่อยไม่ได้ไงหืม เอาไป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 อย่างนี้ก็ได้ แล้วเราก็ไม่ต้องเดินใกล้ใครนะ ใช่ไหม ไป ไม่ต้องเดินใกล้ใครเลย เดินกับเราสองคน
โปรมันยกเลิกลดราคาไปแล้วแต่ว่ามันแถมหูฟังบัตร plus
บัตร อืมสร้างเครดิต
ยู โอ บี
ทำไมหนูไม่ใส่แมส อรุณสวัสดิ์สมาชิกใหม่ ไปครับ ธนาคารต่อ ไปนี่ตอนนี้ ได้โทรศัพท์ละ ลองดูดิคุณภาพเป็นไง แล้วเดี๋ยวไปที่ธนาคารต่อเลย ไป